ใน เอ็ม VLOG วันนี้ครับยังอยู่ในช่วงที่บอกเลยว่าไม่มีอะไรทำจริงๆ <laughs> ช่วงนี้แบบคอนเทนต์ว่างๆนะถ้าแบบว่าตามหลักประจำที่ผมทำอยู่เนี่ยอย่างคลิป vlog ที่ผมจะออกไปเที่ยวตามต่างจังหวัดหรือไปดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น My Journey นี่จะยังไม่มีนะแล้วก็คลิปเล่นเกมอย่างซองเกมนี่ตอนนี้ก็คือยังรอ confirm จากคนที่จะมาร่วมเล่นเกมอยู่นะก็คือแบบว่าช่วงนี้คือแบบว่างมากๆนะฮะแบบไม่มีอะไรทำจริงๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่างที่บอกว่าในช่องของผมในช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่มีอะไรมากมายนะหาคลิปถ่ายอะไรเรื่อยเปื่อยนี่แหละคุณผู้ชม <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหายไปไหนนะผมก็ยังคงหาอะไรให้คุณผู้ชมได้ดูกันต่อเนื่องนะฮะวันนี้ครับสำหรับใน เอ็ม VLOG แบบปกตินะไม่ได้ My Journey ที่ไหนนะก็ยังอยู่ในละแวกเมืองขอนแก่นนี่แหละออกมาตัวเมืองแค่นิดเดียวคลิปที่แล้วนะฮะพาคุณผู้ชมไปที่มักไม้คาเฟ่แล้วก็สวนนันทนานะก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ไม่ได้ออกมาไกลจากตัวเมืองขอนแก่นมากอยู่ตรงถนนเลี่ยงเมืองใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะก็สามารถไปดูได้แล้วก็ใครที่สนใจก็สามารถไปเที่ยวชมได้เช่นกันนะฮะและก็ในวันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะฮะที่จะพาคุณผู้ชมพามาดูร้านดีๆร้านหนึ่งที่ก็ไม่ได้ออกมาจากตัวเมืองขอนแก่นไกลมากนะและตอนนี้ผมก็อยู่ในเส้นถนนมิตรภาพนะถนนมิตรภาพแถวๆบ้านกุดกว้างก่อนที่จะถึงท่าพระนั่นเองนะก็จะพามาดูร้านอาหารร้านหนึ่งที่ถือว่าเป็นความทรงจำในวัยเด็กแล้วกันนะพ่อกับแม่ผมนี่ชอบพามากินข้าวที่ร้านนี้บ่อยมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี้ยร้านเนี้ยยังอยู่หรือเปล่าแต่เท่าที่รู้เนี่ยป้ายก็ยังอยู่ป้ายทางเข้าก็ยังบอกอยู่ว่าให้เข้าไปได้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าร้านนี้นี่จะเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนนะหลังจากที่ผมไม่ได้มากินข้าวร้านเนี้ยน่าจะเกินสิบปีได้แล้วมั้งและตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ทางเข้าตรงนี้เลยครับผมร้านนี้มีชื่อว่าสวนอาหารศรีนวลนั่นเองนะฮะซึ่งประตูตรงนี้เป็นประตูทางเข้าโครงการหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะที่อยู่ข้างในนี้และร้านก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะปัจจุบันเนี้ยวันที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ก็คือวันจันทร์ที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะเมนูในร้านนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเผื่อคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้อยากจะมากินข้าวร้านนี้แล้วก็มาอุดหนุนกันนะฮะผมจะได้ปักพิกัดให้กับคุณผู้ชมนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเลยดีกว่านะตามผมมาเลยนะ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมมาอยู่ที่ทางเข้าร้านศรีนวลฟิชชิ่งคลับแล้วนะฮะร้านก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นี่นี่คือทางเข้านะแต่เท่าที่ผมได้ยินเนี่ยเสียงเพลงก็ยังอยู่ข้างในนะแสดงว่าร้านนี้ยังเปิดอยู่นะฮะร้านนี้นะเปิดในเวลา สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนั่นเองนะน่าจะเปิดทุกวันแหละแล้วก็ทางเข้านี่อาจจะเข้ามาลึกหน่อยนะฮะอาจจะเห็นแบบต้นไม้เยอะๆหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้เข้ามาลึกมากนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูร้านข้างในเลยดีกว่านะว่าร้านนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะไปดูกันเลยฮะ เนี่ยครับคุณผู้ชมเมนูในร้านนี้ก็มีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าร้านนี้มีเมนูอะไรบ้างนะแต่ว่าผมมาคนเดียวเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยกินแบบเมนูเดียวๆแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะซื้ออาหารไปฝากพ่อกับแม่ด้วยนะวันนี้ตรงไหนเป็นเมนูจานเดียวอะ อ๋อโอเคนะอันนี้คือเมนูจานเดียวนะคุณผู้ชมพวกเมนูข้าวผัดผมก็ชอบนี่แหละตระกูลข้าวผัดอย่างนี้นะร้านนี้นะข้าวไข่เยอะมากอุ้ยข้าวคลุกกะปิก็มีนะร้านหน้าผักมันก็มีนะ อ่ะกินสักเมนูสองเมนูแล้วกันนะคุณผู้ชม เอา ข้าวผัดปูจานเล็กอะเอาข้าวคลุกกะปิด้วยเมนูน้ำนะคุณผู้ชมอ๋อนี่ไออิตาเลียนโซดานี่เอาบลูเบอร์รี่อะเอาเอาเย็นของหวานอะไรไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะโอเคอะ
มีก็จะเป็นไอติม
อ๋อเป็นไอติม คุณผู้ชมครับระหว่างรอข้าวนะฮะผมสั่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมพาทุกคนเนี่ยมาดูบรรยากาศร้านนี้หน่อยนะผมยังไม่เคยเข้ามาด้านหลังเลยนะด้านหลังจะเป็นเหมือนโซนคล้ายๆร้านคาเฟ่เลยนะนี่ดูดิเขาบอกว่าด้านหลังเป็นบ่อปลาด้วยนะเอออยากจะบอกว่าร้านเนี้ยปรับปรุงใหม่ค่อนข้างเขาอันนี้อันนี้คือเพิ่งเข้ามาเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็เข้ามานี่ก็เจอกับที่นั่งแบบโอ้โห อันนี้เป็นแบบหลายคนเลยนะเดี๋ยวพาไปดูบ่อปลาด้านหลังนะ เนี่ยก็คล้ายๆกับร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งเลยนะห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะ โอ้บ่อปลา บ่อปลาที่นี่ค่อนข้างใหญ่นะฮะแต่คิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนตอนที่ผมเป็นเด็กแล้วก็พ่อกับแม่พามากินเป็นประจำเนี่ยตรงนี้น่าจะยังไม่มีนะเนี่ย ซุ้มนั่งนี่ก็มีหลายที่เลยทีเดียวนะเดี๋ยวพาไปดูอีกสักหลายๆห้องหน่อย เนี่ย วันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีด้วยแล้วก็เงียบสงบด้วยนะผมว่าร้านนี้แนะนำเลยนะใครที่ต้องการบรรยากาศเงียบๆแบบสงบสุขอ่ะร่มเย็นแบบนี้สามารถมาที่ร้านนี้ได้นะมีที่นั่งให้นั่งเยอะเลยนะฮะมานั่งกันได้นะมีหลายซุ้มหลายโซนเลยทีเดียว ฝั่งนู้นก็นั่งได้นะฮะฝั่งนี้ก็นั่งได้บ่อปลาค่อนข้างใหญ่เลยนะ เออ จำได้ว่าโซนนี้ยังไม่เคยได้เข้ามาเลยนะตอนเด็กแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยจำไม่ได้ว่าตอนเด็กเนี่ยยังยังยังมีหรือเปล่านะหมายถึงว่ามีมีตรงนี้แล้วหรือเปล่าเออสวนหินนะ โอ้โห เฮ้ยทำสวยนะเออ เนี่ย สวนหิน สวยงามเลยทีเดียวนะ อ๋อนี่ไงคุณผู้ชมฝั่งนี้มีโซนแคมปิ้งด้วยนะใครที่มาแบบเพื่อนๆมากันหลายคนแล้วก็อยากจะมาตั้งแคมป์กันนะในช่วงกลางคืนอะไรก็ตามแต่นะก็มาตรงนี้ได้นะเป็นโซนแคมปิ้งนี่คือโซนแคมปิ้งนะอุ้ยตรงนั้นมีเป็ดหรือห่านน่าจะห่านนะเออนู่นห่านห่านอยู่ตรงนู้น <laughs> ขึ้นขึ้นมาจากฝั่งแล้ว <laughs> น่ารักเลยทีเดียวมีสี่ตัวนะเออ มีชิงช้าด้วยนั่งอยู่ตรงนั้น ตรงนี้อะไรบ่อน้ำหรอ อ๋อไม่น่าใช่น่าจะเป็นพวกก่อกองไฟมากกว่านะเออโซนนี้ทำดีเนาะเป็นพื้นที่กว้างๆเนาะสำหรับใครที่จะมาแคมปิ้งกันอยู่ตรงนี้นะด้านหลังก็มีห้องน้ำนะฮะ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปตรงซุ้มที่ผมเคยมานั่งทานอาหารกันบ่อยๆเมื่อตอนเด็กนะที่พ่อกับแม่ผมพามากินที่นี่บ่อยก็อย่างที่บอกว่าเกินสิบปีแล้วมั้งซุ้มนี้ก็มีนะแต่ว่าซุ้มนี้เหมือนจะล้างไปแล้วนะเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็คือเมื่อก่อนนี่มันจะเป็นไม้แบบนี้นะคุณผู้ชม เนี่ยคุณผู้ชมด้านหลังก็จะเป็นซุ้มที่นั่งก็จะลึกไปข้างหลังตรงนั้นเมื่อก่อนนะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คงใช้การไม่ได้แล้วล่ะคุณผู้ชมเนี่ยผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะเมื่อก่อนนะก็อย่างที่บอกว่าก็จะมากินข้าวกับครอบครัวตรงนี้เป็นประจำนะที่เป็นแบบไม้แบบนี้นะแล้วก็สั่งข้าวกันแล้วก็มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่เหมือนอารมณ์ไหนไม่รู้แหละผมอยากจะให้อาหารปลาตรงนี้เคยน่าจะเคยมีปลาด้วยนั่นแหละแล้วทีเนี้ยผมเผลอทำไอ้ถ้วยถ้วยเล็กๆอ่ะตกลงไปในบ่อน้ำเออซึ่งไม่รู้ว่าตอนเนี้ยไอ้ถ้วยที่ผมทำตกลงไปดิยังอยู่หรือเปล่า <laughs> ก็น่าจะยังอยู่นะตรงนั้นนะเออเท่าที่ผมจำความได้นะแต่เขาก็คงไม่ได้ว่าอะไรแหละเพราะว่าเหตุการณ์มันผ่านมาสิบกว่าปีแล้วล่ะอันนี้ก็เป็น อาคารใหญ่ๆเลยนะถ้าเกิดมากันหลายคนเออ เนี่ยมีระเบียงอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า อืม เนี่ย มีระเบียงเอาไว้ยืนดูบ่อน้ำตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้ก็ยังเป็นแบบที่นั่งอะไรต่างๆนานานี่ก็ก็มีพัดลมใหม่ๆตรงนี้ร่มเย็นมากแล้วแบบเงียบแบบเงียบเงียบจริงๆนะอันนี้เป็นที่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะใครอยากจะมากินข้าวร้านสไตล์แบบนี้ก็มาได้นะร้านสีนวลเนาะสีนวลฟิชชิ่งเนี่ยป้ายแคมปิ้งสีนวลแคมปิ้งนะนี่โซนแคมปิ้งอยู่ตรงนี้ ซุ้มไม้เก่าตรงนี้ก็ยังคงอยู่เหรอคิดว่าน่าจะตั้งแต่เมื่อก่อนเลยมั้งคิดว่านะยังคงอยู่เท่าที่ผมจำความได้นะ ก็อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมผ่านมาสิบกว่าปีเนี่ยที่ผมไม่ได้มาร้านนี้เลยเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะแล้วก็มีเนี่ยอาคารแบบเนี้ยอาคารเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเขาทำเป็นเหมือนแบบ feel คาเฟ่อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะเออก็จะประมาณนี้แหละคุณผู้ชมอันนี้คือบรรยากาศข้างในร้านนะอันนี้ก็ห้องรับรองสำหรับหลายๆคนนะที่มากันเยอะเยอะๆเนี่ย ตอนนี้ข้าวยังไม่มานะโอเค ก็มีประมาณนี้ครับใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็สามารถแวะเวียนมาร้านนี้ได้เช่นกันนะโอเคเดี๋ยวผมไปหาที่นั่งก่อนแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวรออาหารก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกันนะ นี่คุณผู้ชมข้าวมาแล้วนะข้าวจานเดียวนะอันนี้คือข้าวผัดปูนะคุณผู้ชมยังเหลือข้าวคลุกกะปินะอันนี้เป็นน้ำบลูเบอร์รี่โซดาเออ มาครับคุณผู้ชมข้าวพร้อมแล้วนะยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะวันนี้ตื่นสายด้วยกินข้าวเที่ยงเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมอาหารที่ผมสั่งมานะก็คือข้าวผัดปูแล้วก็ข้าวคลุกกะปินะจริงๆร้านนี้มีหลากหลายเมนูมากเลยนะตอนนี้หิวข้าวมากเดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าผมกินข้าวเสร็จผมก็จะสั่งอาหารกลับบ้านด้วยนะนานๆทีมาร้านนี้ก็อยากจะมาอุดหนุนเขาด้วยนะฮะอย่างที่บอกว่ามันคือความทรงจำในวัยเด็กเนาะที่ผมมากินร้านนี้บ่อยแล้วอยู่ดีผมก็นึกได้ว่าเออร้านนี้จะยังคงอยู่หรือเปล่าพอเข้ามาร้านนี้ก็ยังคงแบบเปิดให้บริการตามปกติเลยนะพูดมาเยอะละกินข้าวดีกว่านะ <laughs> ร้านนี้เพลงเพราะด้วยนะแต่ตอนตัดเดี๋ยวผมต้องเอาเพลงออกด้วยนะ <laughs> ลิขสิทธิ์ เดี๋ยวตักกินพร้อมกันเลยนะทั้งข้าวคลุกกะปิแล้วก็ข้าวผัดเออ นานมาทีต้องจัดให้คุ้มเลยนะ เอาละฮะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็สั่งกลับบ้านด้วยนะสองเมนูที่ผมสั่งก็คือเมนูยำนะฮะยำอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> อ๋อยำปลาดุกฟูนะแล้วก็ต้มยำปลากระพงนั่นเองนะก็เดี๋ยวเอาสองเมนูนี้ไปฝากพ่อกับแม่นะสำหรับใครนะฮะที่อยากจะมาอุดหนุนร้านนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะปักพิกัดให้แล้วก็ร้านนี้จะเปิดในเวลา สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะหวนคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะที่แบบว่ามานั่งกินแบบริมบ่อน้ำตรงนี้นะซึ่งปัจจุบันมีบ่อน้ำข้างหลังแล้วด้วยนะเออเมนูอาหารเยอะมากครับแล้วก็ที่นั่งเยอะแยะมากมายแล้วก็ที่นั่งด้านหลังนี่เรียกว่าบรรยากาศ feel คาเฟ่เลยนะรวมถึงโซน camping ก็มีนะสำหรับใครที่เป็นสาย camping ก็มาได้ก็มาอุดหนุนร้านนี้กันเยอะๆแล้วกันนะสำหรับร้านศรีนวลฟิชชิ่งคลับนั่นเองนะมีประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของผมแล้วก็กดกระดิ่งไปด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะเดี๋ยวไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ